สวีดัสสวัสดีค่ะกลับพบกับซ้อลูซี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Athana Lucky Spread ในค่ายเพซาหรือ พี เอส กันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้เราจะมาลง bet เดิมพันกันไปที่ สามร้อย แล้วกันนะคะ แล้วก็ตั้งให้เขาหมุนแบบแฟลชสายฟ้าเนาะแล้วก็หมุนกันไป สามสิบ รอบเหมือนเดิมเลยนะคะ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เนี่ย Athena เนี่ยจะพาให้เราเนี่ยได้แจ็คพอตกันไหมนะคะ แล้วก็เมดูซ่าเนี่ยจะออกมาช่วยให้เรากระตุ้นการ respin แล้วก็จะได้แจ็คพอตกันไปที่เท่าไหร่อันนี้ต้องแบบมาลุ้นกันแบบใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียวนะ มายังไงกัน โอ้โห คูณสามนะคะ เขาก็มีอัตราการคูณที่สูงสุดเหมือนกันนะสำหรับเกม Athena Lucky Spread นะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ซ้อลูซี่ชอบเล่นมากๆเลยเหมือนกันนะคะ ซึ่งใครที่อยากลองเข้าไปเล่นก็ เอ้า เดี๋ยวสิ ได้ free spin กันไปแล้ว สิบสอง ครั้งนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์โบนัสมันออกมานั่นเองนะ มาเริ่มกันต่อ อย่างที่บอกไปว่าเกม Athena เนี่ยเขาก็เป็นเกมใหม่เหมือนกันนะคะ ที่ที่ออกมาสดๆร้อนๆเนาะ แต่ว่าก็เล่นกันไปหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งเขาก็แตกง่ายจริงๆนะเกม Athena นะคะ Lucky Spread เนาะ เป็นแบบสาวโรมันสุดสวยของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก็ทำให้ซ้อลูซี่ได้ได้เงินรางวัลไปหลายรอบมากเลยนะคะสำหรับเกม Athena นะจากค่าย พี เอส นั่นเอง ใครที่อยากเล่นเนี่ย ก็เดี๋ยวซ้อจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะคะ
Time.
ว้าว มาละห้าสิบ โอ้โห คูณเยอะมาก สองหมื่นสองพันแปดร้อย นี่ถือว่าเป็นการคูณที่เยอะมากๆที่ซ้อเคยได้มาเลยในเกม Athena นะทุกคนนะ คูณห้าสิบนะ โอ้โห สองหมื่นสองพันแปดร้อย เป็นไง โอ้โห ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลยอะ รวมเป็น สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่อะ ทุนที่มีอยู่ตอนนี้ก็รวมเป็นที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะ แล้วกำไรล่ะ โอ้โห กำไร สองหมื่นหกพัน โอ้โห ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะ บอกแล้วว่า Athena คือเธอทำกำไรให้ฉันนี่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็เจ๋งสุดๆกันไปเลยทีเดียวนะ มาเริ่มกันต่อกันไปอีก ยี่สิบ รอบ โอ้นี่ไง เมดูซ่ามาละ จะช่วยกระตุ้นการ respin นะคะ เอาคูณสองได้ไหม จ่ายเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อื้อหือ เอ้า เมดูซ่ามากันแบบฉ่ำมากแม่ มากันแบบเรื่อยๆเลยนะ <laughs> โอ้โห แสดงว่ามือขึ้นมากๆบวกไปอีก สองพันสิบหก บาทนั่นเองนะ โอ้โห สองพันแปดร้อย โอ้โห ไม่เล่นได้ไงล่ะ รีบเข้ามาเล่นกันเลยนะคะทุกคน รับรองว่าแตกกันแบบนี้เลยทีเดียวนะ แล้วก็ลง bet กันไปแบบ สามร้อย บาทนะคะ นี่ bet หลักร้อยเองนะทุกคนนะ ได้แบบเป็นหลักหมื่นกลับมาเลยนะเนี่ย โอ้โห วันนี้กำไรเราเยอะมากเลยอะ <laughs> สามหมื่นนะเนี่ย มาเล่นกันต่ออีก สิบ ครั้งเองอะ เราจะได้หัวเมดูซ่าช่วยกระตุ้นการ respin กันอีกสักรอบหนึ่งไหมก่อนที่เขาจะหมดหมุน auto นะคะ ยังไง ยังไงมาอีกไหมอัตราการจ่าย โอ้โห ตอนนี้ก็อยู่ที่สามหมื่นนะทุกคนนะ เออ หัวเมดูซ่ามาอีกไหมเนี่ย ไม่มานะคะ ก็วันนี้ถือว่าทำได้ดีมากผลงานโบแดงสุดๆเลยเดี๋ยวยังไงเนี่ยซ้อลูซี่ต้องขอตัวไปปั่นเพิ่มเติมก่อนละกันนะ